เห็ดผึ้ง โอ้ย พี่น้อง เห็ดผึ้งแม่มด งามงามค่ะ เพิ่นจะมันดอกตุ่มๆ งามๆ แกงแซ่บๆ ส่ำไหนจ้ะ รุ่นนี้ พี่น้อง ขาก็ใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง เห็ดผึ้งกรอบจ้า เพิ่นพี่น้อง เห็ดหน้างัว ข้อยเห็นหมู่เพิ่นแล้ว ข้อยเห็นเห็ดไข่แล้วพี่น้อง พู้นดอกหนึ่ง พู้นเทิงๆ พู้น เบิ่ง เบิ่ง พวกเจ้าเห็นบ่ เห็ดตะไคร้ นี่ ภาษาบ้านข่อยสิเอิ้นจีเห็ดไข่ จูมเห็ดไข่ล่ะพี่น้อง พู้นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 หา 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 นี่จ้ะ นี่จ้ะ พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งแน่พี่น้อง เห็ดไข่เยอรมันพี่น้อง